รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คูลอเซ คูลอเซละทีละทีชาปูชาปู
บ้านแม่หมี เป็นส่วนหนึ่งของหมู่บ้านทุ่งยาง หมู่ที่ หก ตำบลหัวเมือง อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง เป็นชุมชนขนาดเล็ก ประกอบด้วย สี่ คุ้มบ้าน ได้แก่ บ้านทุ่งยางที่เป็นคนพื้นเมือง ส่วนบ้านแม่หมีนอก แม่หมีใน และแม่หมีจกปก เป็นชนเผ่าปกากะญอ หรือเรียกว่าชาวกะเหรี่ยง ได้อพยพมาตั้งถิ่นฐาน ณ เขตอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อน อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง นับเป็นระยะเวลา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าปีมาแล้ว ปัจจุบันหมู่บ้านทุ่งยางมีประชากรจำนวนทั้งสิ้นประมาณ สองร้อย คน ชาวบ้านมีความภาคภูมิใจ ในมรดกทางวัฒนธรรมของบรรพบุรุษ สืบทอดความเชื่อ ประเพณี ตลอดจนทัศนคติเรื่องการเคารพสมบัติสาธารณะ และตระหนักถึงสมดุลระหว่างมนุษย์กับสิ่งแวดล้อม ทำให้ชาวบ้านมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ธรรมชาติที่เปรียบเสมือนจิตวิญญาณของทุกคน
ของบ้านแม่หมีในนะที่ปัญหาคือชาวบ้านที่เดือดร้อนขึ้นมานะปีสามหนึ่งคือมีปัญหาเกี่ยวกับอุทยานทับตี้ของชาวบ้านแม่หมีนายเพราะว่าบรรพบุรุษของชาวบ้านแม่หมีนายในเขาเคยอยู่มาเป็นร้อยร้อยกว่าปีแล้วแต่แม่ เจอปัญหาเมื่อปีสามหนึ่งประกาศเขตอุทยานแจ้ซ้อน สามแสนเจ็ดหมื่นไร่แต่คือว่าปัญหาที่มาตามมาถึงบ้านแม่หมีในปีสามสี่ปีสามสี่มีการขยายพื้นที่ของอุทยานแจ้ซ้อนหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นไร่ก็มาถึงบ้านแม่หมีในแต่ตอนหลังจากการประกาศแล้วคือปัญหาชาวบ้านก็คือชาวบ้านก็เป็น กลัวปัญหาจะตามมาแล้วก็มีการ ระแวง ทางเจ้าหน้าที่ทางของเจ้าหน้าที่ก็เข้ามาควบคุมในพื้นที่ แล้วก็คือว่าใช้รถไถไถรอบหมู่บ้านแล้วเพื่อจะหาความยุติเกี่ยวกับคือว่าไม่ให้ชาวบ้านทำลายป่าทำไร่ทำสวนแต่ชาวบ้านเลยก็คือว่าเอาหลักฐานทางส่วนราชการไปต่อรองว่าชาวบ้านอยู่มาตั้งแต่ สมัยปู่ย่าตายายแล้วคือว่าเอาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับอุทยานหรือว่าทางฝ่ายปกครองหรือทางของ ทางจังหวัดเนาะมาหารือร่วมกันหาทางออกร่วมกันเราจะมีกลุ่มที่มาช่วยเราก็มีกลุ่ม เอ็น จี โอ ที่เสนอข้อแนะนำให้ว่าไปหาหน่วยงานแล้วก็เราก็จัดเวที ร่วมกันแล้วก็หาทางออกแต่ระยะหลังก็คือว่าชาวบ้านแล้วก็ไม่สามารถหาทางออกได้แล้วก็มีการรวมกลุ่มเข้าคกนเครือข่ายเกษตรกรภาคเหนือที่จังหวัดเชียงใหม่เพื่อหาปัญหาหลายพื้นที่ที่เกี่ยวกับในป่าแล้วก็คือหารวมตัวกันก็คือไป ก่อม็อบที่ของเชียงใหม่เมื่อปีสามเจ็ดเกี่ยวกับที่ดินทำกินของชาวบ้านแม่หมีนายแต่ก็ปัญหาก็ได้แก้ไประยะหนึ่งแต่ก็สุดท้ายก็จะมีปัญหาเหมือนเดิมก็สุดท้ายก็ชาวบ้านที่บ้านแม่หมีนายก็ร่วมกับสมัชชาคนจนกับของที่ภาคอีสานก็ร่วมกันปีสามเก้า ก็ ไปที่ของทำเนียบรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งก็ไปอยู่ประมาณเก้าสิบเก้าวันเนี่ยไปอยู่ทำเนียบรัฐบาลแล้วก็ได้ข้อยุติบอกว่าคือว่าชาวบ้านเนี่ยสามารถอยู่กับป่าได้แต่ก็ระยะหลังก็มีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลใหม่ก็ปัญหาก็ตามมาอีกชาวบ้านแล้วก็ต่อสู้เรียบร้อยสุดท้ายก็ส่วนผมเองก็มาวิเคราะห์ว่าการแก้ปัญหาเนี่ยส่วนเบื้องบนเนี่ยคือว่าปัญหาเนี่ยไม่ได้รับแก้ปัญหาแต่ระยะหลังก็ผมก็กลับมาที่บ้านแล้วให้ชาวบ้านนี่แหละคือว่ารวมตัวกันดีกว่าแก้ไขปัญหาแล้วก็ เกี่ยวกับป่าเกี่ยวกับการทำแนวกันไฟหรือว่ากิจกรรมของหมู่บ้านเนี่ยคือให้ภาพทางของฝ่ายสังคมหรือว่าสาธารณชนรู้ว่าพื้นที่ของบ้านแม่หมีในมีการอนุรักษ์ป่าแล้วระยะหลังก็หน่วยงานหลายหน่วยงานก็เข้าใจเราก็เอาทั้งส่วนของอุปกรณ์การดับไฟป่าหรือว่า หลายหลายหลายหน่วยงานก็มาสนใจบ้านเราแล้วก็ปัญหาก็ตอนนั้นก็เคลี่ยคลายไปเรื่อยๆแต่ณปัจจุบันนี้ก็คือผมเองก็ แล้วก็ทำการอนุรักษ์ของบ้านแม่หมีนายอยู่แต่ก็ปัญหาก็จะดีขึ้นกว่าที่ปีสามแต่ตอนนี้ก็ปีห้าห้าเก้าเรารู้สึกว่าคือว่าชาวบ้านก็หลายๆคนเข้าใจเรื่องของการอนุรักษ์ป่าแล้วก็ผู้นำกับ กับผู้ใหญ่บ้านเนาะแล้วคณะกรรมการเนี่ยคือว่าเป็นแกนนำหลักของบ้านแม่หมีนาย
จากที่ชาวบ้านได้ประสบปัญหา ผู้นำได้เล็งเห็นถึงความเดือดร้อนของชาวบ้านที่ถูกริรอนสิทธิ์ในถิ่นที่อยู่อาศัย จึงออกมาเป็นตัวแทนของชาวบ้าน เรียกร้องสิทธิ์ ทำความเข้าใจกับภาครัฐ ยอมเสียสละเวลาตนเองเพื่อส่วนรวม จนชาวบ้านสามารถคงอยู่อาศัยในถิ่นฐานของตัวเองได้ต่อไป คอยกระตุ้นจิตสำนึกของชาวบ้าน และทำตนเป็นแบบอย่างอยู่เสมอ ลักษณะของผู้นำบ้านแม่หมี สอดคล้องกับทฤษฎีผู้นำความสามารถพิเศษ ชาริสมาของเบส และอโวลิโอ ที่ว่าผู้นำประเภทนี้มีความสามารถในการชักนำ เกลี้ยกล่อม จูงใจ และมีพลังที่จะกระตุ้นอารมณ์ให้คนอื่นมีความคล้อยตาม มีอิทธิพลต่อผู้ปฏิบัติงาน โดยการทำตนเป็นแบบอย่างที่ดี
ความเชื่อในการอนุรักษ์ป่าเนาะคือคือมันเป็นประเพณีวัฒนธรรมเนาะส่วนหนึ่งแล้วก็ส่วนที่สองนี่เกี่ยวกับศาสนาพุทธผีเนาะที่ทำให้มีไอ้กฎความเชื่อในการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้เนาะคือความเชื่อตรงนี้นี่คือมันเชื่อว่ามันมีความเชื่อว่าป่าที่น้ำซับน้ำซึมป่าโป่งเนี่ยมันบอกว่าป่าตรงนั้นมันมีผีห้ามไปตัดห้ามไปทำลายเพราะว่าถ้าเอาเศษไม้หรือเอาไม้ไปทับไปถมเนี่ยมันก็จะทำให้ครอบครัวหรือตัวเองเนี่ยเกิดไม่สบายเนาะเขาก็ต้องเอาผีไปเลี้ยงไปบูชาไปทำพิธีแต่ซึ่งการทำพิธีต่างๆเนี่ยคือคือมันลำบากเนาะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคนเรานี่คือบ่อยากเจ็บไข้ได้ป่วยเนาะคืออยากจะให้ชีวิตความเป็นอยู่เนี่ยที่สบายเนาะที่ทำมาหากินแบบบ่มีเจ็บบ่มีป่วยแต่ถ้าเราไปตัดไปทำลายตรงนั้นถ้าเกิดว่าร่างกายของเราเนี่ยบ่ดีบ่สบายขึ้นมาเนี่ยมันก็ทำให้ลำบากต่อครอบครัวตรงนี้เราก็มีความเชื่อว่าตรงนั้นเราบ่ควรไปตัดบ่ควรไปทำลายแล้วก็อย่างน้อยๆก็เกิดเป็นจิตสำนึกที่ว่าตรงนั้นเราบ่ไปทำลายปุ๊บเพราะว่ามันบ่มีจุดเดียวมันจะมีหลายๆจุดเนาะเราบ่ไปทำลายปุ๊บมันก็เกิดเป็นป่าคือป่ากิ่วสันหลวงอันนี้เป็นกระถือเนาะคือเปิ้นบอกว่าสมัยก่อนนี่มันเป็นทางเดินของไอ้สัตว์ป่าเพราะว่าสัตว์ป่าต่างๆเนี่ยสัตว์ประเภทใหญ่ๆเนี่ยอย่างควายป่าก็ดีหมูป่าก็ดีเนี่ยมันจะข้ามกิ่วตรงนั้นเราบอกควรไปตัดบอกควรไปถมตรงนั้นเพราะว่ามันเป็นทางของเปิ้นมันเป็นผีก็เดินไปตัวมันบอกว่าอีนะเขาก็คงไว้ตรงนั้นก็เป็นการอนุรักษ์ส่วนหนึ่งในจุดนั้นๆเนาะ แล้วก็คนเฮาเนี่ยคือสมัยก่อนเนี่ยเปิ้นจะบอกว่าถ้าคนไหนเกิดมามีลูกเกิดหนึ่งคนเนี่ย ต้องเอาสะดือไปผูกกับต้นไม้ เพราะว่าคนเฮาคนหนึ่งเนี่ยถ้ามีต้นไม้ไม้ไว้ต้นหนึ่งเนี่ยอย่างน้อยๆมันก็มันก็ดีกว่า อันนี้คือสมัยก่อน และเปิ้นบอกว่าขวานของคนเฮาเนี่ยอยู่จะอยู่กับต้นไม้ต้นเรื่องของการจัดการเกี่ยวกับไฟป่าก็เหมือนกัน คือเราจะดูแลมาตลอดเลย เพราะว่าเฮาบ้านเฮานี่มีทำไร่ทำสวนนี่ก็มีแต่ว่าสมัยก่อนนี่คนไหนไป เผาไร่นี่ต้องมีแนวกันไฟ เสร็จจากแล้วปุ๊บเราต้องมีการเลี้ยงผีไฟ เพราะว่าเป็นการขอโทษขอโพยกับป่า แล้วก็เฮาก็บ่ฮื้อลามเข้าไปในป่าคือผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยเปิ้นจะบ่ตั้งกฎเป็นลายลักษณ์อักษรมานี่บ่มีแต่เปิ้นจะ บอกเล่า ลูกหลานบอกเล่าคนในชุมชน ว่าตรงนั้นเราควรจะอนุรักษ์จะเป็นตี้ผีอยู่จะต้องเป็นป่าคงไว้นี่เนาะ คือคือการที่ว่าบอกต่อๆไปเราก็เชื่อฟังกันต่อๆไปแล้วก็เราก็ป่าของเราก็คงอยู่ จนถึงปัจจุบันเนาะ อันนี้ก็คือผลที่เกิดขึ้นเนาะกับป่าของเราที่คงไว้นะ ซึ่งถ้าเราบ่มีประเพณีวัฒนธรรมเนี่ย ผมคิดว่าป่าบ้านเรานี่คงจะลดน้อยถอยลงเหมือนกัน
นอกจากนี้ยังมีการตั้งกติกาเพื่อใช้เป็นข้อปฏิบัติของคนในชุมชน โดยมีทั้งหมด ห้า หมวดดังนี้ หมวดที่ หนึ่ง การใช้ประโยชน์จากป่าชุมชน หมวดที่ สอง การป้องกันไฟป่า หมวดที่ สาม การจัดการที่ดิน หมวดที่ สี่ บทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการป่าชุมชน และหมวดที่ ห้า บทบาทหน้าที่ของสมาชิกชุมชน ซึ่งทุกคนในชุมชนได้ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด อีกทั้งยังแบ่งป่าเป็นสามโซน ได้แก่ หนึ่ง ป่าต้นน้ำ เป็นป่าที่ชาวบ้านให้ความสำคัญมาก เพราะเป็นแหล่งกำเนิดน้ำ จึงไม่ยุ่งกับป่าพื้นที่นี้เด็ดขาด สอง ป่าทำกิน เป็นป่าที่ชาวบ้านใช้เป็นพื้นที่เกษตรกรรม สาม ป่าชุมชน เป็นป่าที่มีความหลากหลายทางชีวภาพ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชุมชนได้ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ คนในชุมชนมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ และด้วยจิตสำนึกของคนในชุมชนที่มีความหวงแหนในทรัพยากรของตนเอง เป็นการสร้างการอนุรักษ์ที่ยั่งยืน และสืบทอดไปยังรุ่นลูกรุ่นหลาน การอาศัยอยู่ร่วมกับธรรมชาติด้วยความกลมกลืน ทำให้ชาวบ้านบ้านแม่หมีมีความรักป่า และรู้สึกหวงแหน เกิดกระบวนการการจัดการป่า ในรูปแบบของตนเองขึ้น จนได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียว จากโครงการปลูกป่าถาวรเฉลิมพระเกียรติ ของบริษัท ปตท ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จากการศึกษากระบวนการการจัดการป่าชุมชนของบ้านแม่หมี จึงสามารถสรุปออกมาเป็นรูปแบบการจัดการป่าชุมชน โดยใช้กระบวนการตามทฤษฎีระบบ คือองค์ประกอบต่างๆ ที่มีความสัมพันธ์กันและขึ้นต่อกัน โดยส่วนประกอบต่างๆ ร่วมกันทำงานอย่างเป็นระบบดังนี้ ปัจจัยนำเข้า กระบวนการ ผลผลิต ผลลัพธ์ จากกระบวนการนี้ สร้างรูปแบบการจัดการป่าชุมชนของบ้านแม่หมี หรือแม่หมีโมเดล ปัจจัยนำเข้าได้แก่ หนึ่ง ประเพณี วัฒนธรรม ความเชื่อของคนในชุมชนที่สืบทอดต่อกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ สอง จิตสำนึกของชาวบ้านทุกคน สาม ผู้นำที่มีความเสียสละและคอยกระตุ้นจิตสำนึกของชาวบ้าน โดยใช้กระบวนการการมีส่วนร่วม ผลที่ได้คือ กระบวนการการจัดการป่าชุมชนที่มีการจัดการอย่างเป็นระบบ และระเบียบกติกาที่ยึดถือปฏิบัติร่วมกัน เกิดเป็นผลลัพธ์ที่ทำให้ผืนป่ายังคงอุดมสมบูรณ์ และมีความหลากหลายทางธรรมชาติ สามารถรักษาทรัพยากรธรรมชาติให้คงอยู่สืบไปยังรุ่นลูกรุ่นหลาน